จ้าเบิ่งแน่พี่จ้ามันเป็นเส้นมานี่ นี่ค่ะ มานี่จ้ะพี่ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยจ้า ตรงนี้ตัวบ่เคยเห็นมาก่อนนี่จ้ะพี่น้องตัวยางลัดป่ามา ตัวยางลัดป่ามาตัวก็เลยนั่น มาเห็น ก็เป็นจุดใหม่ที่ต้อค้นพบอีกแล้วเนาะค่ะ เป็นจุดใหม่ นี่ค่ะ ป่านี่สิเป็นป่าบ่ไกลเนาะค่ะป่าใกล้ๆกับอันมาดามบ้านนาเพิ่นเก็บอะค่ะ ป่าแถวบ้านเลิกงานมากะ แล่นเข้ามาได้เนาะค่ะ แต่บ่มีคนเก็บก่อนต่อกะ ได้อยู่ค่ะคันมีคนเก็บก่อนผู้ใดก็ฮู้เนาะค่ะป่านี่ ถ้ามีคนมาเก็บกับบ่ได้เนาะค่ะคันมีคันต่อมาก่อนเพิ่นต่อก็ได้ก่อน ป่าเห็ดเนาะค่ะ เขาบ่ได้ปลูก เป็นป่าเห็ดธรรมชาติขึ้นเองธรรมชาติผู้ใดมาก่อนผู้นั้นก็ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะมันมาสิมันไหลมาเป็นทาง มีกระทางนี่กับมีอุ้ย เจอจุดใหม่แล้ว พี่ค่ะมองนี่ดอกใหญ่อยู่ ว่ามันสิเริ่มหาเก็บเห็ดอีหลีเป็นจริงเป็นจังได้แล้วบ่พี่น้อง เลิกงานแลนเข้าหาป้าทุกมือนี่ก็สิ ได้พอค่าขนมอยู่ดีเนาะ เบิ่งจ้าอันนี้ดอกใหญ่เลย เบิ่งให้ทุกคนดู ดูจ้าดูดอกใหญ่แล้ว พี่จ้า ต้องเดินหาแล้วอยู่บริบริเวณนี่มีเห็ดต้องต้องเดินดูแล้วจ้ะ อีกแล้วจ้าอีกแล้ว อีกแล้ว ยุงก็หลายแล้วค่ะ ยุงหลายยุงหลายทั้งแมงวันทั้งแมงหิน อู้ยขายาว อุ้ยขาด นี่ค่ะจี อุ้ยอันนี้พอเอาได้อยู่ค่ะ อันนี้เอาได้ เป็นจ้ะ อืม เบิ่งแท้ค่ะพี่น้อง ขายาวๆ นี่ข้างหน้าจ้า เป็นเส้นเป็นสาย เบิ่งค่ะ ไม่มาได้ไงทุกคนค่ะ บ่มาได้จังไดค่ะ พุ่น ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ พี่น้องเอ๋ย นี่ให้เบิ่งก่อนเด้อจ้าโชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่กับแมนดีจ้านี่ ย้าไปพูนเลยค่ะย้าไปพูน เต็มเต็มค่ะมาเริ่มตรงนี้ เริ่มเจ็บตรงนี้เลยเนาะพี่น้องจ๋า แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง ต้อกับปล่อยให้ยุงกัดต้ออยู่ได้ต้อมีหมวกอันซื้อมาจากเมืองไทยไหมคะ ตีอันที่เอาลงมาปิดหน้าได้ไหม ก็บ่เอาปล่อยให้ยุงกัดหน้าอยู่ได้ นึงค่ะ ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเข้าอีกแล้วถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้เขาบอกว่าฝนสิตกนะจ๊ะ แต่กับเบิ่งก่อนว่ามันสิตกหน่อยตกหลาย แม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เราก็ ลุยไปเรื่อยๆเนาะค่ะค่อยๆเก็บไปก่อนนะคะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็สิกระตุกกระตากบ่ได้เนาะค่ะ ที่ตัวว่ากระตุกกระตากบ่ได้นี่ก็คือแบบว่า เอ่อยังเก็บเร็วบ่ได้นะคะพี่น้องจ๋าค่อยๆเก็บแล้วก็ ค่อยๆหาไปค่ะเพราะว่าเห็ดมันบ่ทันได้ออกหลายเฮากะ ไปหลายกับเปลืองน้ำมันเนาะค่ะ ก็หาเก็บอยู่แถวบ้านพอน ได้ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆก็เนาะจ้า เพราะให้ เอฟ ซี หายคิดถึงเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาตลอดเวลาว่าย้ำใดเฮ็ดสิออกย้ำใดเฮ็ดสิออก ต่อก็ต้องแลนเข้าป่าให้ไวที่สุดนะคะไอ้ให้ถึกใจ เอฟ ซี ของต่อเนาะค่ะ คันเห็ดออกแล้วต้อก็ต้องแล่นเข้าป่าให้ไวที่สุดเพื่อสิให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจได้เก็บเห็ดเนาะค่ะ ให้หายคิดถึงเนาะจ้า เทศกาลเห็ดของเราก็เริ่มมา ช่วงนี้ยังไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้า รอประมาณเดือนสิงหา ต้นเดือนสิงหา จะได้มันๆ เก็บยาวเลยค่ะ เก็บแข่งเวลาช่วงเดือนสิงหา ยุงมันหม่นไปกัดคอต้อ ตอนนี้ผลไม้ก็ออกสุกแล้วเด้อค่ะ บลูเบอร์รี่ก็สุกแล้วเด้อจ้า บลูเบอร์รี่ป่าก็สุกแล้ว พี่น้องที่มาหาเก็บผลไม้ก็สิได้เก็บแล้วเนาะค่ะ จักหน่อยนี่เพิ่นก็สิมาเต็มแล้วเนาะค่ะ นำป่านี่บ่น่ากลัวดอกค่ะพี่น้อง คนเก็บเห็ดก็เยอะ คนเก็บผลไม้ก็เยอะ อู้ ตรงนี้ดอกใหญ่มากเลย ดูค่ะ ดูจ้ะ อืมตรงนี้อีก อุ้ยถอยก่อนมา ถอยมาตรงนี้ก่อน ถอยมาตรงนี้เหมือนเดิมก่อน ยังเหลือ บอกตัวเอง ถ้าโดนเขาเราก็ต้องเอา มันมาเป็นสายเลยค่ะ มันเป็นสายครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยจ้ะ มันอยู่ใต้มอด เพราะว่ามอดมันแห้งเสร็จแล้วมันเขาเขาขึ้นทันได้ได้เนาะจ้ะ เขาหมุนขึ้นมอดเพราะทันได้ได้ นี่จ้ะ เราก็จะเก็บไปใส่ถุงก่อนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้องขา <coughs> ขอโทษค่ะเป็นจั่งใดคะพี่น้องขา เก็บเห็ดน้ำตอกมื้อนี้ม่วนบ่คะพี่น้อง อันยุงกัดตอนนั้นบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะลืมคิดพ้อว่าตรงนี้มี เก็บเก็บเห็ดมื้อนี้ม่วนบ่ค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำตอกก็เริ่มก็เริ่มมีแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ เริ่มมีนิดๆหน่อยๆแล้วค่ะก็ทันได้หลายก็ค่อยๆเก็บไปเนาะค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ หวังว่าทุกคนสิมีความสุขในการเก็บเห็ด สมกับการรอคอยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย